ໂດຍພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີເດີເນາະ ກາບສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ ແລະກໍພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ຕ່າງປະເທດກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຄຳພອນຄືເກົ່າເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມາພົບພໍ້ກັບບ່າວຄຳມາໃນຊ່ວງບັນຍາກາດທີ່ສວຍໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຢູ່ທີ່ເຮືອນຂອງນ້ອງນ້ຳເພັດເພິ່ນ. ມື້ນີ້ກໍມີຂ່າວດີແດ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂ່າວດີກໍຄືວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນໄດ້ ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງບ່າວແສນເພິ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ບ່າວແສນເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ. ທາງບ່າວແສນເພິ່ນກໍໄດ້ຊື້ເຄື່ອງຢູ່ເຄື່ອງກິນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເປັນເກືອ ປາແດກ ແປ້ງນົວນີ້ແຫຼະ. ທາງບ່າວຄຳກໍໄດ້ມາຖາມໄຖ່ເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທາງບ່າວຄຳກໍບໍ່ໄດ້ມາຕັ້ງແຕ່ດົນ ມາຮອບນີ້ກໍຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນເພິ່ນກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງແຕ່ຖ້າແຕ່ໃສ່ຫຼັງຄາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງບ່າວຄຳກໍຄືຊິໄດ້ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເລາະເບິ່ງເລາະຊົມນຳກັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ເພື່ອບໍ່ເປັນການຊັກຊ້າເສຍເວລາເນາະ. ໄປໆ ກະຊິລົມໆແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມພັດແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ມາຮອບນີ້ກໍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄມ້ຫຍັງເພິ່ນກໍເຫຼືອຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ ໄມ້ ນີ້ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດແລ້ວແລ້ວບໍ່ເນາະ ຫຼືວ່າຍັງຢູ່ບໍ່ເນາະ ໃຊ້ງານໃຊ້ການແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ? ຍັງຢູ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ທັນເສັດສິ້ນຫຍັງເນາະນະ. ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢູ່ ຍັງຫຼັງຄາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ສັງກະສີກະມາແລ້ວ ສັງກະສີເພິ່ນ. ໄປໆໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນໄປໂອ້ລົມນຳກັນ. ອຶບ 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 ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນນີ້ເດີເນາະ. ໄປໆໆ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົມໜາວ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ໂອ້
ແມ່ບໍ່ຄຳເອີຍເນາະ ໄດ້ຂອງຫຼາຍຊ່ຳນີ້ເນາະ
ລຶກເນາະ. ອໍ ຂອງຢູ່ຂອງກິນບໍ່?
ມີເກືອແປ້ງນົວຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ນ້ຳປາແດ່
ເນາະ
ຂະໜົມແດ່ ນົມ ນົມແບບຜູ້ນ້ອຍມາເຫັນມັນຈັບມັນດຶງເອົາ.
ຈັບເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ໜາວບໍ່? ມື້ຄືນນີ້ໜາວບໍ່? ໜາວແຮງເນາະ.
ໂດຍ
ເພາະວ່າທາງບໍ່ຈິດເອງກໍ ປໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜາວຄັກ ແມ່ນນະຂະໜາດ.
โดยนี่
อืม
แม่นมื้อนี้ก็ดีใจนำเด้อเนาะมื้อนี้ที่ว่ามีทางนาผู้ใหญ่
โดย
โอ
เนาะ
โด้ย
เพิ่นฝากเงินมาให้นา
เนาะ
ทางบ่แสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เอามาซื้อเครื่อง
โดย
ครัวนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
เดี๋ยวว่าคือสิ ใช้หล่นเติบอยู่เบิ่งนี่เนาะ
โดย เติบแล้ววันนี้
<laughs>
แม่นพี่น้องเอ้ย
นี่เนาะ
มีแต่ว่าดีใจ เนาะเนาะมีคนก็ คือสิแนวนี้แหล้วเป็นแน่น้องล่ะเฮ้อเรื่องอุปกรณ์การเรียนเด้
โอ้ เอ้าอันนี้ก็แม่นลูกเอื้อยเพิ่นบ่นี่โอ้มารอบนั้นคือบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
โดยแม่นแล้ว เพิ่นนั่นเด้
มันอยู่โต
บางเทื่อเพิ่นนั่นบ่ได้เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปลิ้นบางเทื่อนะ
อ๋อ เนาะอันนี้ก็ลูกเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
แต่ว่าเรื่องอันน่ะเครื่องเรียนนี่ซะเป็นจั่งใดมีบ่น้องล่ะ
เครื่องเฮียนเพิ่นนั่นเพิ่นเอาน้ำเบื่อบ่จิตซื้อมาให้
อื
โอ
นั่นแหละ
ม้
ปึ้ม เป็นทรงเสื้อเด้
ส่งเสื้อก็ชุดหนึ่งก็แต่อันสนวนเพิ่นซื้อ
เสื้อนักเรียนนี่มีชุดหนึ่งแม่นบ่
เออก็แต่อันสะบัวเพิ่นพุ่น
เออ
บ่แม่นสนวนเพิ่นสะบัวเพิ่นซื้อมาให้
เออ
อ่า
อ้าว เอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อซะเด้อเนาะ
แม่น
โดย
มื้อนี้ก็แต่ว่าเรื่องผ้าห่มผืนนอน
ก็
โอเคอยู่เนาะ
มีแต่โดยโอเคผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละซื้อมาให้
โอเคอยู่พี่น้อง แม่นถามไทยก่อนนะพี่น้องเพราะ
โดย
อือฮะ
ว่ามันอากาศหนาวได้
แม่น
ย้านแบบว่าพากันญาติร่วมกันหั้นนะ
โดย
บ่ได้ญาติบ่
บ่ได้ญาติย่านแต่เฮือนี่แหละฮัก
โอ
ย้านแต่
ทับอยู่นี่
้ยเนาะ
เฮือน
โดย
ลมซำเนาะ
ลมแห้งเมื่อคืน
ลมพี่น้อง
<laughs> ลมก็แรงเงียบ
เนี่ยพุ่นว่ากันลงไปพุ่น
บ่ญาติบ่ญาตินำ
เอ้าจัง
ไปอยู่
เพิ่น
ว่าแท้
ก็อยู่ได้ว่าพุ่นว่ากันลงไปอยู่ลุ่มพุ่น
มาช่วยแหน่บ่ญาติ
ลงไปอยู่ลุ่มพุ่นบ่
โดย
มันกลวยน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งพี่น้อง
อ๋อเด้อ ลึกดีเนาะ
อันนี้นี่ยังบอกข่อยแห้งเมื่อคืนนี่นั่นแห้งกะลีเมื่อคืน
กล้วยได้นี่น่ะ
โอ้ยเนาะ
นี่น่ะ พากันย่าน
มันเอากล้วยที่ดินอยู่
จน
ไปได้ถือปุ๊บแล้ว
เฮือนจนยึดพุ่นเลยเนาะ
โดย
กันสิมาขึ้นใหม่บ่มีงบเด้พี่น้องเอ้ยบ่
ปุ๊บแล้ว
แม่นแหล้วมัน
มีเงินเนาะ
โดย
มีแต่ว่า
ยากนำงบนี่แหละเนาะ
นี่สิแล้ว
อันนี้ก็มีแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดยมีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นซอยเบิด
เรื่องพาเฮือนพาซ่านนี่พี่น้องแม่นเบิดเด้นี่เบิ่งขนาดเนาะ
โดย ก็ห่มบ่แท้กับผู้ใหญ่เพิ่น
โอเคเนาะ
อืม
โดย
คือสิอุ่นอยู่ดอกเนาะเบิ่งผ้าห่มผ้าแพรคือหลายอยู่เดะ
เอา จั่งใดก็คือว่าแหละ คำว่าลงทางตารางนี่คือสิลมแรงอีหลี
<laughs>
โดย
ลมแรงขนาด
ลมแห้ง
แน่หลักกล้วย
อันนี้
ตามว่าลงบัดสิไปอยู่กองล่างเจ้าของมันแห้งกระเต็กบัดนี้
อืม
มีแต่สิตายว่ะพุ่นแล้วพากันไปอยู่พุ่นแล้ว
แล้ว ไปอยู่กับน้ำแล้ว
มันลมเนาะ
จั่งใดสิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังบ่ได้พากันกินเลย
โอ
บ่มีแนวกิน้เด้
บ่มีน้ำกินยังไม่พากันไป
บ่มีกินเนาะ
เอาเนาะ
อืม
แต่ว่า น้องลาเพิ่นก็เบิ่งเด้อเนาะกินขนมลายเด้อผู้นี้ก็จะกินขนมลายเด้อ
โดย
หนาวซั้นเนาะ
ลมหนาวครับเนาะ
โดย
เอ้ย
เอา
กี้ว่าสิปิ้งกระปอมตัวนึงไว้น่ะยังบ่
เอ้า
มีกระป๋อมเนาะอันนี้เนาะ
กระโปรงกาซั้นบ่นั่น ป๊ากระโปรงกาซั้นบ่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
มีกระป๋อมเพิ่นน่ะไปหาก้านบ่
โดยเพิ่นไปก้านเมื่อวานนี่แหละ
อืม
พี่น้องเอ้ยเอ้าก็มีแต่สิประมาณนี้เด้อเด้อเด้อเนาะ
โดยโดย
แม่เด้อเนาะมีแต่ผู้ใดเดียวมื้อหน้าเนาะ
โดย
มีโอกาสสิมาแวะ
แม่น
เยี่ยมยามถามไทยใหม่เนาะ
โดย
สำหรับมื้อนี้ก็ดีใจ
โดย
ขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าได้ช่วย
โดย
แม่น
เข้ามาเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
คือของอยู่ของกินเนาะ
ช่วยเป็น แม่นเกิดเป็นนัวนี่แหละพอให้ทางครอบครัว
อะฮะ
ตั้งหลักไล่เนาะ
โดย
มีแต่ว่า คันว่ามีแนวขายก็ไปขายอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เฮ้ย
อืม
ช่างมันนี่เนาะ
เป็นไข่เมื่อคืนนี่แล้ว
เออเก้อ
เป็นเมื่อคืนนี่ให้อยู่ไว้นอนเลย
โอ้ยสบายเนาะ
จ้ำมันนำมาอุ้มแห้งลงไปอยู่ร่มพุ่นว้าว
เนาะ <laughs> ตากลมซะเนาะ
เลยอยู่เฮือนก็บ่กล้าอยู่เลยเมื่อคืน
มันจากลง
อื
นี้
ม
โดยเอ้าก็คือสิประมาณนี้เด้อเด้อเนาะจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเนาะโอเคเอาสบายดี
โดย โดย
สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดีโอเค
สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โอเคไปพี่น้องเอ้ยก็คือกันแหล้วบ่จิตเด้อ
ไปได้บ่ครับ คือกันเนาะป้าซะเนาะ
แม่น
โดย
เดี๋ยวอันนั้นสิพาพ่อแม่พี่น้องรอเบิ่ง
แม่น
โดย
ข้างในก่อนเนาะ
อึบอึบเนาะ
โดย
โอเคเอาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยลมหนาวขนาด โอ้ย หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย คือว่าแหละพ่อพี่น้องเฮือนซานเพิ่นก็ได้ อยากกะแนมเบิ่งทั้งเทิงกับทั้งลุ่มก็อยากสิเซ ออกทางข้างเบิดหั้นนะ เอ้ยเนาะ จังไดเด้ทางอ้ายเพิ่นบ่ได้ สานต่อบ่เนาะห้องน้ำนี่ คือบ่เห็นเนาะ แฮกับทรายเพิ่นก็ยังสิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย กระเป๋าอยู่อ้อลมลมลม ลมพัดไปพี่น้องเอ้ย โอ้
บ่จิตเกิดคือเว้าได้เนาะ
แม่น
ไม่ของบ่แสนเพิ่นบ่แสนเพิ่นเมื่อเลยล่ะ
อืม
ผมเรียบร้อย ถือว่าโอเคเนาะบ่ครับ
แม่นโอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
งามหลายงามหลายคักหลายคักหลาย
คือสิแม่นเพิ่นเอาท่อมาใส่อีกบ่
แม่น
อ๋อ
3ท่อได้บัดนี้แม่นตะกี้2
สามท่อบ่บัดนี้ ตะกี้สองท่อเนาะ
โอ
บัดนี้สามบัดนี้พี่น้องเอ้ย
้
วันนี้ก็คือสิแม่นถ้าแต่ใส่หลังคาสิเนาะบัดนี้เนาะ
มีแต่หลังคาเข้าไปเบิ่งได้ทางในเป็นจังได
ยังแน่เนาะ
เข้าไปเบิ่งดูเป็นจังได
อืม แม่นเพิ่นใช้งานได้บ่นี่เด้
ยังแต่ว่า
ยังบ่ เออ
ยังอยู่เนาะยังใช้งานครับ
อืม
เด้ ไปเข้าไปในก่อนเด้อ
เด้อเด้อเด้อ เอ้าก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อพี่น้องเนาะ ก็โอเค
ทางบ่คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเนาะบ่คำก็ต้อง กราบขอบคุณขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ว่า ฝากเงินฝากคำมาให้บ่ใส่เป็นสะพานบุญให้เนาะ จังได๋ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อเนาะ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเด้อเนาะ ก่อนอื่นเนาะ บ่าวคำก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเนาะ เบิดสุขุสุคนที่เข้ามากดติดตาม และก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่าวคำก็ต้องขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ บ่าวคำก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อพี่น้อง บ๊ายบาย